อ่าที่เป็นสีดำใช่ไหม
ไม่ใช่
ต้าอู่ค่ะ
อ่าสิ่งของ สิ่งของ
ไม่ใช่ ออฟโรดครับ
ไม่ใช่
ต้าอู่ครับ
แอปพลิเคชัน
ไม่ใช่ เป็นสิ่งมีชีวิต
ไม่ใช่ เป็น adjective
ขยายคำนาม
คำคำ
ไม่ใช่ เอ่อเป็นแอป
ไม่ใช่ เป็นคำนาม
ใช่ ต่อ
หนึ่งพยางค์
ไม่ใช่ เอ้ยเอ้ยผมไม่ไม่เขาถามสองคำถามแล้วก็ใช่ไงแล้วเขาถามสองคำถามไม่ถ้าเกิดเขาถูกเขามีสิทธิ์ถามต่อ
ก็ใช่ไงก็ ถ้า ถามเรื่อยๆใช่จนกว่าจะตอบว่าไม่ใช่ใช่
เออถามได้เรื่อยๆเข้าใจป่ะจนกว่าจนกว่าจะผิด
อ่าของผมอ่าเป็นของกิน
ไม่ใช่สองพยางค์
ใช่
เป็นคำนามสองพยางค์ TikTok
ไม่ใช่เป็นของใช้
ไม่ใช่อ่าเป็นสิ่งมีชีวิต
ไม่ใช่เป็นแอปพลิเคชันถามไปยังวะ
เฮ้ย
ถามไปแล้ว
ถามไปแล้ว
ไม่ใช่อ่ะให้ถามใหม่
เป็นอะไรวะสองพยางค์
ไม่ใช่อ่าอ่าเป็นคำนามใช่ไหมแล้วก็อ่า
ถูกถามไม่ถูก
เป็นชื่อคน
ไม่ใช่อะไรอ่ะฮะ
เฮ้ยอย่า spoil
แก แก แกในฐานะที่ฉันเป็นชื่อคนน่ะเป็นไปได้ว่ะ เป็นไปได้
อ๋อ
มี
อ๋อ
มีคนชื่อนี้ออฟโรดจริงๆมีคราวนี้เราถามต่อได้
เออเออเออ อ่า
เป็นชื่อคนได้
อ่า
เป็นชื่อคนแล้วก็สถานที่
ไม่ใช่อ่าเกี่ยวกับเกี่ยวกับคนความศรัทธา
spoil
ไม่มี
เธอไม่มีใครเขา spoil ค่ะ เขารู้เอง ใช่ไหม
ใช่
ใช่ถามต่อเร็ว
พระพุทธรูป
ไม่ใช่
ว้าย
เอ่อ
ทวนนะคำนามสองพยางค์เป็นชื่อคนได้
เอ่อชื่อเพลง
อุ้ยมีเปล่าวะไม่มีไม่ใช่
อ่า
เอ่อเกี่ยวกับพระพุทธศาสนาไม่ใช่พระพุทธรูป
เกี่ยวกับศรัทธาไม่ใช่พุทธศาสนาที่ถามอ่ะ
เออเกี่ยวเกี่ยวกับศรัทธา
มันศรัทธาได้
เออ มันศรัทธาได้
เร็วอะไรอ่ะอะไรอ่ะ
เดี๋ยวนะ
แบบพี่เขาแบบสายมูไหม
ไม่
สายมูไหม
ไม่ใช่
ไม่สายมู
อ่า
เร็ว
อ่าไม่ใช่สัตว์เป็นชื่อคนได้ มีชีวิตไม่มีชีวิต
ใช่ไม่มีชีวิต
ไม่มีชีวิต
อ่า
เฮ้ยสมมติคำถามอ่ะ
ขึ้น ขึ้น
ถามไปแล้วเออ
ขึ้นต้น
ใช่
ขึ้นต้นด้วยแม่กบ
ไม่ใช่อ่าอะไรอ่ะเออต้องอย่าคิดเยอะเฮ้ยมันต้องคิดนิดนึงมันต้องถูกละอ่าคนเขาพกกันไหม
ไม่พบขึ้นต้นด้วยตัวขึ้นต้นด้วยอักษรต่ำ
หรอไม่ใช่
ไม่ใช่ หยุดครับ นี่คือเราจะให้คุณมีโอกาสใบ้เพิ่มคนละหนึ่งคำใบ้
ครับมันยังไม่จบ
ไม่งั้นไม่จบเกมแน่นอนครับ
อ่าเอารถได้
ออฟโรดใบ้เพิ่มครับ
พี่พี่จะไปจริงจัง
ออฟโรดใบ้เพิ่มครับคำของตัวเอง
อ๋อใบของผมก่อนอ่าระยิบระยิบระยับ
อ่าของพี่ห้าพยางค์
เออไปต่อครับออฟโรด
ขาดได้
ห้าพยางค์เกี่ยวกับศาสนาเฮ้ยเกี่ยวกับความเชื่อพี่ตูนบอดี้สแลมเหรอ
ไว้ตูนบอดี้สแลม
ห้าพยางค์
ขอโทษนะพี่ตูน
ไม่ใช่
ว้าย
อะไรอ่ะ
อ่าของเอาเลยใช่ไหม
ทวนได้นะทวนได้คำนามสองพยางค์เป็นชื่อคนได้ระยิบระยับ
ห้าพยางค์
อ่าเป็นคำนามเหรอเป็นคำนามใช่ปะ
ใช่นาม
ไม่ใช่ adverb นะไม่ใช่ adjective นะ
นาม ไม่ใช่ adverb รู้รู้
คำนามเลย
ไม่ใช่คำขยายเลยเลยเป็นคำนามเลย
เพชรจรัส
ฮะไม่ใช่
ไม่ใช่ครับ
เฮ้ย
เร็วออฟโรดห้าพยางค์
ห้าพยางค์
อะไร
ไม่มี
นี่ส่งเสริมให้การโกงเลยเนี่ย
ไม่มีใครโกงค่ะ
อะไรอ่ะ
เกี่ยวกับความศรัทธา
เกี่ยวกับความศรัทธาห้าพยางค์
พี่รู้คำตอบแล้วตอนนี้
องค์พระพิฆเนศ
ไม่ใช่
องค์พระพิฆเนศห้าพยางค์ใช่ไหม
ไม่ใช่
ไม่ใช่
เป็นบอแดง
ไม่ใช่อะไรอ่ะเกี่ยวกับศรัทธาเหรออะไรอ่ะ เป็นสิ่งของ
ไม่ใช่
ไม่ใช่ถามแล้ว
ไม่ใช่
แกเอาจริงปะ
มันยากนะ
มันยากมาก
ใบได้เพิ่ม
เอาล่ะทุกคนในขณะที่ระหว่างเล่นอยู่นะครับตอนนี้เนี่ยอีกสิบวินี้เราจะมีคูปองสุดพิเศษจาก TikTok Shop มอบให้ทุกคนเลยเตรียมกดกันได้เลยในแอปของเรานะครับมาแล้วจ้ะทุกคนมาแล้วกดเลยกดเลยทุกคนมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
อืม ยากอ่ะ ใบให้หน่อยดิ อ่ะกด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  กดกดกด ใบอีกทีใบอีกทีใบ
ใบเหรอ
มาแล้วทุกคนนี่คือคูปองสุดพิเศษนะครับจาก TikTok Shop นั่นเองนะจ๊ะมาแล้วจ้ามาเลยกดได้เลยจ้า
ระยิบระยิบระยับ ไปแล้ว เอ่อขึ้นต้นด้วยดอเด็ก
ไม่ใช่อ่า
อันนี้ใบใบผมด้วยใบผมด้วย
ได้พี่กำลังจะใบอยู่อ่าอ่าอ่าเกี่ยวกับอารมณ์
เกี่ยวกับอารมณ์
แกไม่เกี่ยวเลย
เกี่ยว
จริงเหรอ
เกี่ยวมาก
แกยากมากอันนี้ยากมากอ่ะ
พี่ดาพี่พี่ชายดอเด็กใช่ไหม
ใช่ดอเด็ก
ไดมอนด์
ไม่ใช่
ไม่ใช่ไดมอนด์ทายดิทายอย่างอื่นทาย
เอ้ยอะไรอ่ะ
พี่ถามพี่ต่อเร็ว
เอ่อเกี่ยวกับความความความเออเมื่อกี้ใบว่าอะไรนะใบว่าอะไรนะพี่ใบผมว่าอะไรนะ
บอกว่า
ห้าพยางค์กับอะไร
ห้าพยางค์แล้วก็เกี่ยวกับเกี่ยวกับอารมณ์
กับกับอะไร เกี่ยวกับอารมณ์หมอ
ใช่
ห้าพยางค์เกี่ยวกับอารมณ์แล้วก็มีเกี่ยวกับความเชื่อ
ศรัทธา
เอาเกี่ยวกับศรัทธาอะไรวะ
ยากมากของต้าห์อู๋ยากจริงๆยากมาก
องค์พระพุทธรูปไม่ใช่สิ่งของ
ไม่ใช่
ของพี่ใช่ไหมไม่ใช่ดวงจันทร์
ไม่ใช่
แต่ใกล้มาก
อ๋อรู้แล้วถามมาเลย
เร็วเร็ว
ออฟโรดเร็วออฟโรดเร็วมาเดินเข้ามามองเลย
ใกล้ใกล้องค์พระพุทธรูปแล้วเหรอ
ไม่ใกล้แต่มันใกล้เคียงเรื่องนั้น
พี่ออกรู้ได้ไง
รู้
ไม่ใช่นะ
ฉันทายจนรู้
อ่าเกี่ยวเกี่ยวกับเกี่ยวกับแบบว่าแบบ feel แบบอะไรอิทธิบาทสี่อะไรแบบพวกแบบเขาเรียกว่าอะไรนะมันคือเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
อะไรอะ
คำสอนวะ
ใช่
ว้ายตอบตอบเร็วเร็ว
เฮ้ยอะไรวะ
เร็วเร็ว
อันนี้
เฮ้ยอย่า spoil สิอย่า spoil
ไม่มีใคร spoil
อ๋ออ๋ออริยะ
อะไร
อริยสัจสี่
ดวงดาวดวงดาว
ดวงดาว
แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ
คือว่าคืออะไร
ใครให้ต้าห์อู๋คิดคำว่าอริยสัจสี่ถามถามเลย
เดี๋ยวผมต้องบอกก่อนว่าน้องในตัวผมแอบ spoil ไว้ แล้ว
เพราะอะไร
ที่ผมไม่เล่นออกมาไอ้คำว่าอริยสัจสี่อะ
อ่า
ผมบอกว่าเฮ้ยพวกนี้อ่านสี่คงยากเกินไป
โอ้โห
โอเค ฉันพูดเลยนะ ข้อนี้ยากมากแต่ออฟโรดทำไปได้หนึ่งข้อหนึ่งคะแนน
ยากมาก
ต่อไหมทุกคนต่อไหม ต่อเอาอีกไหม เอาอีกลบจ้ะ
เดียวเองอะ
โอ้ย
ลบจ้ะ เขียนใหม่ เขียนใหม่
ไม่ให้ดูแล้ว